การขายของให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้าแต่ยังเกี่ยวกับความเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า และการสร้างงอความสัมพันธ์ที่ดีด้วยต่อไปนี้คือ สิบ หลักจิตวิทยาที่ช่วยให้ขายของเก่งหนึ่งความประทับใจแรกสำคัญมากลูกค้าตัดสินใจตั้งแต่แรกเจอดังนั้นควรดูแลทั้งภาพลักษณ์ท่าทางน้ำเสียงและคำพูดให้ดูน่าเชื่อถือและจริงใจความประทับใจแรกเป็นเรื่องสำคัญมากในการขายเพราะมันช่วยตัดสินทิศทางการตอบสนอง และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกค้า ในระยะยาวภายในไม่กี่วินาทีที่ลูกค้าพบคุณพวกเขาจะเริ่มตัดสินใจเกี่ยวกับความน่าเชื่อ อถือความสามารถและความมั่นใจในตัวคุณและสินค้าของคุณได้อย่างรวดเร็วการสร้างความประทับใจแรกที่ดีจะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจเชื่อมั่นและเปิดใจในการซื้อสินค้าหรือบริการจากคุณการให้ความสำคัญกับการสร้างความประทับใจตั้งแต่แรก จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวสองการฟังให้มากกว่าพูดฟังความต้องการหรือปัญหาของลูกค้าอย่างตั้งใจแล้วตอบสนองสิ่งที่พวกเขาต้องการการฟังให้มากกว่าพูดเป็นทักษะที่สำคัญในการขาย และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่แค่เพียงการพูดเพื่อโน้มน้าวลูกค้าแต่การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้คอ คุณเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นและทำให้สามารถตอบสนองได้ตรงจุดมากขึ้น การฟังให้มากกว่าพูดช่วยให้คุณเข้าใจลูกค้าได้ดีขึ้นสามารถตอบสนองต่อความต้องการของงอลูกค้าได้ตรงจุดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันลูกค้าจะรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญและได้รับการใส่ใจซึ่งเป็นการสร้างความไว้วางใจที่สำคัญในกระบวนการขายสามสร้างความไว้วางใจแสดงความจริงใจ ไม่พยายามยัดเยียดสินค้าและให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาการสร้างความไว้วางใจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุด ในการขาย และการทำธุรกิจเพราะความไว้วางใจเป็นสิ่ง งงที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือใช้บริการ จากคุณการสร้างความไว้วางใจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัย และยินดีที่จะทำธุรกิจกับคุณในระยะยาวการสร้างความไว้วางใจไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่ต้องอาศัยการทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยการซื่อสัตย์ใส่ใจ และให้บริการที่ดีเมื่อคุณสามารถสร้างความไว้วางใจได้ลูกค้าจะรู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการจากคุณและยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในระยะยาว สี่ ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้า เช่นประสบการณ์ผู้ใช้จริง หรือจุดเด่นของสินค้าช่วยสร้างความสนใจ และความรู้สึกเชื่อมโยงกับลูกค้าการใช้เทคนิคการเล่าเรท่องเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทรงพลังในการขาย เพราะการเล่าเรื่องช่วยทำให้ข้อมูลที่คุณต้องการสื่อสารเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และมีอารมณ์ร่วม ซึ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อมโยงกับสินค้าหรือ บริการของคุณได้ง่ายขึ้นการเล่าเรื่องยังช่วยให้การขายของคุณไม่ดูเป็นการยัดเยียด หรือแค่โปรโมทสินค้าแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจระหว่างคุณนก ฮับลูกค้าการใช้เทคนิคการเล่าเรื่องในการขายไม่เพียงแต่ทำให้ลูกค้าเข้าใจสินค้าหรือบริการของคุณได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยกระตุ้นอารมณ์ และสร้างความเชื่อมโยงกับลูกค้าได้มากขึ้น เมื่อเรื่องราวนั้นสามารถตอบสนองความต้องการและปัญหาของลูกค้าได้ลูกค้าจะรู้สึกว่าเรื่องราวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาเอง และเป็นแรงกระตุ้นให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ห้า ความหายากทำให้สินค้าดูมีคุณค่ามากขึ้นเช่นบอกว่า มีจำนวนจำกัด หรือเหลือแค่ไม่กี่ชิ้น เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจซื้อความยากเป็นกลยุทธ์จิตวิทยาที่ใช้ในการกระตุ้นความต้องการของลูกค้าโดยการทำให้สินค้าหรือบริการดูมีความพิเศษ และมีคุณค่า เนื่องจากมีจำนวนจำกัด ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ลูกค้ารู้สึกว่า ต้องรีบตัดสินใจซื้อก่อนที่สินค้าจะหมดหรือโปรโมชั่นจะหมดอายุ กลยุทธ์นี้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มความต้องการของลูกค้า และสร้างความรู้สึกเร่งด่วน ในการตัดสินใจซื้อการใช้ความหายากเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาช่วยเพิ่มความต้องการและกระตุ้นการตัดสินใจซื้อของลูกค้า เพราะมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีโอกาสจำกัด และไม่อยากพลาดสิ่งที่มีคุณค่าการใช้กลยุทธ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถช่วย เพิ่มยอดขายและสร้างความรู้สึกพิเศษ ให้กับลูกค้าได้หกแสดงให้เห็นประโยชน์ชัดเจน ให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าหรือบริการของคุณจะช่วยแก้ปัญหาหรือเติมเต็มความต้องการของพวกเขาได้อย่างไรการแส ดงให้เห็นประโยชน์ชัดเจนเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการขายเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจ และเห็นคุณค่าของสินค้าและบริการที่คุณเสนอการแสดงประโยชน์ที่ชัดเจนช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาจะเห็นว่าสินค้าหรือบริการขององค์คุณสามารถตอบโจทย์ความต้องการหรือแก้ปัญหาของพวกเขาได้อย่างไรการแสดงให้เห็นประโยชน์ชัดเจนเป็นการช่วยให้ลูกค้าเข้าใจ ว่าสินค้าหรือบริการของคุณสามารถตอบสนองความต้องการหรือแก้ปัญหาของพวกเขาได้อย่างไร และทำให้ลูกค้าเห็นถึงความคุ้มค่าในการตัดสินใจซื้อเมื่อคุณสามารถอธิบายประโยชน์เหล่านี้ได้อย่าง งอชัดเจนและตรงประเด็นลูกค้าจะมีความมั่นใจในการตัดสินใจซื้อ และรู้สึกว่าได้รับสิ่งที่มีคุณค่าจากการลงทุน เจ็ด ใช้ Social Proof หลักฐานทางสังคมการมีรีวิวดีๆคำชม หรือยอดขายสูง ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าคนอื่นเคยใช้และชอบ Social Proof หลักฐานทางสังคม คือการใช้การยอมรับหรือการกระทำของคนอื่นๆ เป็นเครื่องยืนยัน หรือการพิสูจน์ว่าอะไรบางอย่างมีคุณค่า และน่าเชื่อถือเพื่อช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าหรือผู้คนตัดสินใจตามสิ่งที่คนอื่นๆ ได้ทำหรือเลือกไปแล้วหลักการนี้เกิดจากความเชื่อที่ว่าคนมักจะตัดสินใจ หรือดำเนินการบางอย่างตามพฤติกรรมของกลุ่มคนรอบข้าง โดยเฉพาะเมื่อพวกเขารู้สึกไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจในตัวเอง Social Proof เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าโดยการแสดงให้เห็นว่ามีคนอื่นๆ ที่เลือกใช้สินค้าหรือบริการของคุณแล้ว และได้รับผลลัพธ์ที่ดีการใช้หลักฐานทางสังคมในรูปแบบของรีวิวจากลูกค้า กรณีศึกษาจำนวนผู้ใช้หรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยลดความลังเลของลูกค้า และกระตุ้นให้พวกเขาตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณได้ง่ายขึ้น แปด จิตวิทยาราคาสินค้าเช่นการตั้งราคาจบที่ เก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือทำโปรโมชั่นลดราคาเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่าจิตวิทยาราคาสินค้าคือการใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการกำหนดราคาสินค้าเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการโดยการตั้งราคาที่เหมาะสม และถูกวิธีสามารถส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าได้อย่างมาก การตั้งราคาสินค้าไม่ใช่แค่การคำนวณต้นทุนและกำไรแต่ยังเกี่ยวข้องกับวิธีที่ลูกค้ารับรู้และตอบสนองต่อราคาการตั้งราคาสินค้าเป็นการใช้จิตวิทยาราคาเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพการเลือกใช้กลยุทธ์ราคาต่างๆอย่างถูกต้องสามารถช่วยเพิ่มยอดขาย และเพิ่มการรับรู้ในตลาดได้ โดยการตั้งราคาไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับต้นทุนและกำไรแต่ยังต้องคำนึงถึงการรับรู้ของลูกค้าต่อราคานั้นๆรวมถึงความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับจากการจ่ายเงินเก้าการสร้างความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับลูกค้าทั้งก่อนและหลังการขายเช่นการติดตามผลการให้คำแนะนำเพิ่มเติมหรือส่งคำขอบคุณ การสร้างความสัมพันธ์เป็นกระบวนการในการสร้างความไว้วางใจ และความเข้าใจระหว่างผู้ขายกับลูกค้าหรือระหว่างบุคคลในบริบทต่างๆ โดยทั่วไป การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความผูกพัน ซึ่งมีผลต่อความยั่งยืนของธุรกิจ หรือการร่วมมือในอนาคตการสร้างความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำธุรกิจและการขายสินค้าการฟังอย่างตั้งใจ การให้บริการที่ดีและการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญ ซึ่งทำให้พวกเขากลับมาซื้อสินค้าและบริการจากคุณอีกครั้งในอนาคตการสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีและยั่งยืนจะช่วยเพิ่มความไว้วางใจความเชื่อมั่น และความภักดีจากลูกค้า ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จในธุรกิจสิบ การกระตุ้นความรู้สึกเร่งด่วน เช่นลดราคาวันนี้วันเดียวเท่านั้น หรือโปรโมทเขตภายในสามวัน เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจเร็วขึ้น การกระตุ้นความรู้สึกเร่งด่วนเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการสร้างความรู้สึกว่าลูกค้าควรตัดสินใจซื้อหรือดำเนินการบางอย่างทันที โดยมักจะใช้เวลาหรือข้อจำกัดในการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ถ้ามัวแต่รออาจจะพลาดโอกาสดีๆไป ซึ่งช่วยกระตุ้นให้พวกเขาตัดสินใจเร็วขึ้นการ กระตุ้นความรู้สึกเร่งด่วน เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างแรงจูงใจ ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการในทันทีโดยยอการใช้เทคนิคต่างๆ เช่นโปรโมชั่นจำกัดเวลา การใช้ตะวันนับถอยหลัง การแจ้งสินค้าหมดเร็วหรือการใช้คำกระตุ้นนอที่สร้างความรู้สึกว่า หากไม่รีบซื้ออาจจะพลาดโอกาสดีๆไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขาย และกระตุ้นการตัดสินใจของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพการขายของเก่ง ไม่ใช่แค่การนำเสนอสินค้าแต่คือการเข้าใจลูกค้า และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างยั่งยืนลองปรับใช้จิตวิทยาเหล่านี้ให้เหมาะสมกับสินค้าและกลุ่มเป้าหมายของคุณ